ไม่เป็นไร ถ้าที่ฉันทำเธอจะมองข้ามไป หากหัวใจเธอเปลี่ยนไป ฉันคงไม่ยื้อเธอไว้ ฉันจะยอมปล่อยเธอไป หรือเห็นแค่ฉันเป็นทางผ่าน เอาละ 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 โอ้ย อิหยังซุมเจ้าสิมาระบายเอง <laughs> อย่ามาหากันเสวนาเรื่องความรักหลาย เอาอิหยังวะ ผมยังเหลืออยู่บ่ ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวผมมานะครับ ไปเช็ดน้ำตาก่อน ปล่อยให้มันแห้งไปเองครับ เชื่อผม โอ้ มันกะพีคโพดบางหันนะ มันมีท่อนหนึ่งนะ อิหยังวะ มันมีท่อนหนึ่ง ท่อนหนึ่งโคตรพีคเลย มันท่อนที่มันร้องว่าอันนั้นนะ เขาเยอะ เออ มันมีท่อนหนึ่งที่มันเว้าว่าอัน สุดท้ายก็ต้องยอมปล่อย ปล่อยเธอโดยที่ยังรัก นั่นล่ะ ท่อนนั้นคือมันพีค หาคอร์ดเพลงนี้ก่อน อ๋อ ทำไม ทำไมสายตา ทำไมสายตาเย็นชา เวลาที่เราเจอกัน ทำไมต้องทำอะไรอย่างนั้น ไม่เข้าใจ เอาจะนะ ไปทั่วแล้วปะเนี่ย ไม่เข้าใจ เธอลืมไปแล้วหรือไงเรื่องราวครั้งนั้น ภาพในวันวานที่มีต่อกัน หากวันนั้นฉันทำอะไร ที่ไม่ดีที่ผิดไปอยากจะขอให้ลืมมันไปได้ไหม กลับมารักกัน เรากลับมาเป็นเหมือนเดิม ได้ไหมเธอ ยังรอเธอเสมอทุกครั้งที่หายใจ ไม่อยากมีชีวิตอ้างว้างอีกต่อไป ก็มันทนไม่ไหวจริงๆเพราะหัวใจรักแค่เธอ ในวันที่เรามีกันในใจของฉันว่างเปล่าไม่เคยต้องเหงาอะไรแบบนี้ เพิ่งเข้าใจ เธอหากฉันย้อนเวลากลับไป ครั้งนั้น ฉันจะไม่ยอมให้เธอจากไป หากวันนั้นฉันทำอะไร ที่ไม่ดีที่ผิดไปอยากจะขอให้ลืมมันไปได้ไหม กลับมารัก กัน เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมเธอ ยังรอเธอเสมอทุกครั้งที่หายใจ ไม่อยากมีชีวิตอ้างว้างอีกต่อไป ก็มันทนไม่ไหวจริงๆ เพราะหัวใจรักเธอคนเดียว โอ้ยเมื่อยแล้วล่ะ เจ้าอินกับเพลงคือข่อยบ่อาย <laughs> เออ คนคือกันล่ะมันจึงอยู่นำกันได้เนี่ยนะ คนเศร้าแต่โดดแล้วฮะพนะบัสวา เอาละอายเศร้าซา FC บ่ปานใดเจ้าฮอนแซงโว้ย จิบจิบ จิบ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  ฟอยตอง ที่จริงความรักไม่เคยทำให้เราเจ็บครับเอาจริงๆ อายข่อยคือเจ็บ คักแท้ ผมสิบอกเด้อความฮักบ่เคยเฮ็ดความฮักบ่เคยเฮ็ดให้เราเจ็บครับความทรงจำต่างหากที่เฮ็ดให้เราเจ็บ พุ่นดิบ้า คมส่ำนี้ก็คม คมคักโอ้ย เอาอีหลี เอาอีหลีดิความฮักบ่เคยเฮ็ดให้เราเจ็บดอกมันเป็นญ้อนความทรงจำอีหลี โอ้โห เออ เฮ้ยเอาไปแต่งเป็นเพลงได้เลยเดะนี่ โอ้แจ๋ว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  ข้อยบ่เชื่อเจ้าดอกเอาอีหลี เคยได้ยินหรือเคยได้ยินได้อ่านจากไหนเนาะบ่ มันเป็นความรู้สึกมันเป็นความรู้สึกที่เรา รู้สึกมาเองเอาจริงๆนะ เอาจริงๆที่เคยได้ยินว่าความฮักมันบ่เคยเฮ็ดให้เราเจ็บเอามาเจ้าสังเกตบ่ซั่นน่ะ ความฮักเวลาเรามีความฮักเราเจ็บบ่บ่เจ็บเดะ บ่เจ็บเรามีความสุขซ้ำแต่ว่าพอนั่นกันไปแล้วปั๊บ พอเราย้อนคิดกลับไปความทรงจำต่างหากความทรงจำที่เรามันอยู่ในหัวเราต่างหากที่มันเฮ็ดให้เราเจ็บน่ะอีหลี ว้าโอ้ย อันนี้พี่อ้อยกับพี่ชอตร่วมกันนี่นะเป็นพี่ออด เบิ่งพี่อ้อยกับพี่ชอตมาหลายเป็นพี่ออดอันนี้พี่ออดนะครับผม พี่ออดไม่งั้นพี่ออดไม่เรียกพี่ออดก็เรียกพี่ช่อยก็ได้ครับพี่ช่อย ครับครับแม่นความหมายว่า ศิลามานี่ <laughs> อีหยังศิลามาโอศิลานี่มาเอง ช่วงเขตใครความรัก <laughs> พี่ออดใช่ครับพี่อ้อยกับพี่ชอตรวมร่างกันนะครับเป็นพี่ออดนะครับผม ผมคิดถึงตอนที่เราอยู่ด้วยกันแล้วน้ำตาไหลออกมาเองครับนั่นแหละความทรงจำไงมันเป็นความทรงจำไง แต่งเพลงเศร้าๆเจ็บๆแน่ เอากะเพลงอันผมนี่ดี เดี๋ยวแต่งแล้ว เดี๋ยวแต่งแล้ว ถ้าแต่งนานแล้ว น้ำตาไหลย้อยฮอดตาตุ่ม วันนี้ครูเขตจะมาสอนวิชาอะไร บ่ได้สอนหยัง วันนี้ต้องแจกผ้าเช็ดหน้า FC เป็นของขวัญแล้ว โอ้ อ๋อ วันเกิด โอ้ <laughs> พาไปเฮ็ดอยู่ไส เอาจริงๆ ความทรงจำอีหลี เพราะว่าหยังว่าติ ผมสิบอกว่าเป็นหยังมันคือเจ็บ เวลาที่เฮารู้สึกอิหยังหลายๆ แม่นบ่ ถ้าเฮาคิดย้อนกลับไป มันเป็นความทรงจำดีๆ แม่นบ่ มันก็สิคิดอยู่ในหัวช่วงเวลาที่ดีๆ แม่นบ่ แล้วมันเฮ็ดให้เฮาเศร้าย้อนว่าเฮาฮู้เด้ เฮาสิฮู้ เฮาฮู้ตัวเจ้าของว่าเฮาบ่สามารถกลับไปเฮ็ดอิหยังแบบนั้นได้อีกแล้วจั่งซี้นะ มันก็เลยเกิดความเสียใจหั้นล่ะ ความทรงจำมันเป็นแบบนี้แหละ มันโหดร้ายแบบนี้แหละ ความทรงจำนะ เพราะว่ามันคิดถึงอ่ะ มันคิดถึงได้ช่วงเวลานั้นอ่ะ แต่เราแค่กลับไปไม่ได้แค่นั้นเอง ร้องให้ฟังแหน่ซั่น คิดถึงรักแรกเลย ถ้าบ่มีใจก็บ่ต้องให้ความหวัง น้ำตาไหลหลั่งใจพัง เจ้าฮู้บ่ ความรู้สึกดีที่กำลังก่อต้องพังทลาย ถ้าบ่มีใจก็ขอให้ฟ้าวไปซะ เจ้าฮู้บ่ว่ามันเสียเวลาของหัวใจ ถ้าเจ้านั้นมีผู้ใดก็ให้ไปซะ ประมาณนี้ ร้องให้ฟังจักหน่อยหนึ่ง เพลงเป็นเพลงที่แต่งเองครับ เป็นเพลงที่แต่งเองครับ ใช่ ความทรงจำบางครั้งก็ทำให้เจ็บปวดมาก เออ